ผมว่าคำว่าซื้อ1 เดือนเนี่ยนะครับ มองแบบธรรมชาตินะครับคำว่า1 เดือนเนี่ยจะไปซื้อทำไม ถูกไหมครับ มันไม่เป็นไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับถ้าบอกว่าซื้อ1 เดือนไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับเป็นข้อที่มันเกิดข้อเท็จจริงขึ้นในเรื่องของ การที่6ร่างนั้นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่สามารถหาข้อยุติได้จริงๆโดยเฉพาะวุฒิสภาเนี่ยเขาไม่ได้ร่วม ตั้งแต่ตอนที่ตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญถูกไหมครับทางวุฒิสภาเขาก็ไม่ได้ร่วมด้วยมาถึงวันนี้เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ร่วมอะไรเลยวันนี้ให้เขามาลงมติเนี่ยนะครับมันก็ดูขัดอะไรเพราะฉะนั้นพอถึงจุดหมายปลายทางทีแรกเราก็คิดว่าอาจจะมีน่าจะมีมตินะครับในเรื่องของการรับร่างนะครับซึ่งทางวิปที่ตกลงเนี่ย งั้นพอมาถึงเหตุการณ์นี้เราจะปล่อยให้ สิ่งที่เราไม่คิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น หรือมันอาจจะเกิดสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะหาทางออกได้ดีที่สุดก็คือการที่จะตั้งคณะกรรมการตามรัฐธรรมนูญมาตราที่121ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับ121นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งเรามีโอกาสที่จะตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะพิจารณานะครับร่าง ที่มาเพื่อจะรับหลักการหรือไม่รับหลักการเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ฟังดูแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ถูกต้องตามครรลองคองธรรมแล้วก็ไม่ได้เป็นระยะเวลานานเลยนะครับที่จะพิจารณาแล้วที่บอกว่ายื้อหรือบอกว่าจะคว่ำ ทำไมไม่คว่ำตั้งแต่วันนี้ หรือคว่ำวันไหนๆก็ได้ ทำไมต้องไปอีกเดือนหนึ่งแล้วถ้าอีกเดือนหนึ่งแล้วเขาพิจารณาแล้วมันไม่คว่ำล่ะ ทางที่พูดเขาจะรับผิดชอบคำพูดเขาอย่างไร
ที่ตั้งกรรมาธิการนี่คือคิดกันมานานแล้วหารือมานานแล้วหรือว่า
ไม่ใช่ฮะ ก็คือผมก็เพิ่งรู้ตอนช่วงที่จะลงมตินะครับว่าตอนนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะครับแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจะทำให้มันเกิด สิ่งที่ไม่ควรให้เกิดได้ไงผมว่าไม่ใช่เรื่องที่เราคิดจะยื้อจะอะไรนะครับเป็นเรื่องของครรลองคองธรรมตามที่รัฐสภาเนี่ยควรที่จะ มีความยืดหยุ่นในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเอาชนะค้าคานกันในแค่เดือนกว่าๆหรือบอกว่า คุณต้องคิดอย่างนี้คุณต้องคิดอย่างนี้ผมคิดว่า บางครั้งเนี่ยมันบางครั้งมันเหมือนกับว่าการคิดในเชิงลบ อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเมื่อคิดในเชิงลบโดยที่ว่าตัวเองเป็นตัวตั้งมันก็จะไม่เกิดผลดีกับรัฐสภาหรือไม่เกิดผลดีกับพี่น้องประชาชนที่อยากเห็น ว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้มันเกิดขึ้นถ้าเกิดทะเลาะกันก่อน ผมก็คิดว่ามันก็ยิ่งเกิดความลำบากในการพูดคุยเพียงแค่นี้ยังไม่ไว้ใจกันแล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าสู่โหมดความไว้วางใจกันในการที่จะช่วยกันแก้ปัญหาของบ้านเมือง
มีการตั้งคำถามมาว่ารัฐบาล
คือตอนนี้มันก็มีกระแสวิจารณ์ว่ารัฐบาลไม่จริงใจแล้ว
จริงใจต่อการแก้รัฐธรรมนูญ
จริงใจแน่นอน นะครับจริงใจแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกว่าไม่จริงใจเนี่ยเป็นการคาดเดาหรือเปล่า ถูกไหมแล้วถ้าวันนั้นมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญคนที่บอกว่ารัฐบาลจริงใจหรือเปล่าเขารับผิดชอบคำพูดเขาอย่างไร
แล้วเราห่วงกระแสนอกสภาไหมฮะ
ทุกคนห่วงอยู่แล้วนะครับเรื่องกระแสนอกสภาเราห่วงอยู่แล้วเรื่องพี่น้องประชาชนที่อยากเห็นในสิ่งที่เขาอยากเห็นนะครับผมเชื่อว่าการเมืองนี้มีหลากหลายมิตินะครับมีผู้ที่เห็นด้วยและเห็นต่าง นี่คือธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยถูกไหมครับ นี่ปกติเลยเพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยเมื่อมีเห็นด้วยและเห็นต่างเพราะฉะนั้นเรามีสภาไว้ทำไมเรามีสภาไว้วิเคราะห์เพื่อตัดสินความเห็นด้วยและเห็นต่างว่ามันจะไปในทิศทางใดถ้าเกิดว่าสังคมมีเห็นอย่างเดียวถูกไหมครับสังคมไม่มีปัญหาแน่นอนถูกไหมครับ จริงไหมครับ ถ้าสังคมมีความเห็นอย่างเดียวเนี่ยรับรองได้ประเทศเราไม่มีวันเกิดปัญหา เมื่อสังคมมีความเห็นต่างมันต้องหาข้อยุติถ้าเกิดคิดว่าถ้าหากว่าเราเห็นแล้วเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสังคมไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับ
เห็นว่ารู้ก่อนที่จะลงมติไม่นานนะครับ อย่างเงี้ยมันจะทำให้มีการมองกันว่ามีใบสั่งหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ โอ้ผมว่าถ้าคือใครจะมองในแง่ลบก็คือลบใครจะมองในแง่สร้างสรรค์ก็คือแง่สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยนะครับคำนึงถึงกระแสของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วแน่นอนเรานึกถึงอยู่ตลอดเวลา